แฟนผู้บ่าวเป็นคนผัดผู้หญิงนี่จะเป็นแบบว่าเสิร์ฟ ว่าว่าผู้ชายนี่เฮ็ดอาหารแซ่บประมาณนี้สินะฮะ แล้ววันนี้ผู้หญิงนี่ก็ เสิร์ฟไปเสิร์ฟมากอะ ในระหว่างเสิร์ฟก็จะมีกุ้งกิ้งกันแน่หยอกล้อกันตามภาษาผู้บ่าวผู้สาวให้เขาเห็นซีนว่าเออรักกันดีนะตอนแรกนะมีมี mood ที่ว่าเออน่ารักจับจับแก้มกันหรือว่าล้างหน้าให้กันเพราะเรามีสปอนเซอร์เขาด้วยก็จะมีซีนล้างหน้าล้างอะไรให้กันอย่างนี้ แล้วก็ อ่า รักกันไปรักกันมาก็ผู้ชายก็เริ่มเข้ามาร้านลูกค้าเยอะก็มีผู้ชายผู้ชายคนนี้เข้ามาก็เริ่มปิ้งปังกันในระหว่างนั้นก็เดี๋ยว detail เขาลงลงหน้าร้านก็ได้ ผู้ชายก็หยอดมาเรื่อยๆสินะ ผู้หญิงก็รับคำหยอดผู้ชายก็จะเขียนใส่กระดาษว่าเออนั่นนี่นู่น
ขอไลน์หน่อยได้ไหม
เออกะเพราหมูกรอบหนึ่งพิเศษนะ แล้วก็มีหัวใจน้อยๆอย่างก็ไม่มีมันมันมากแล้วก็ขอไลน์นี่ผู้สาวก็เขินแล้วมือแรกอาจจะว่านตอบอย่างมือสองมากก็อาจจะ เล่นน้ำนั่นนี่นู่นตอบรับนั่นนี่นู่นไป
สวัสดีครับผมพวกเราชาวโตเกียวมิวสิกทุกท่าน
วันนี้เราไปไหนฮะวันนี้มาถ่าย เอ็ม วี
เอียงนี่
กำลังจิตนอนคักคักเสียงแม่ที่รักกะอื่นมันดา
เอาคือคือผู้ลังคนแฮะ
ใช่
ไอมาริโอไหม คือกันแฮะ
จะบอกซื้อมาริโอมาอันจะบอกซื้อมาริโอเดี๋ยวบอ สั่งมาริโอมาริโอโจ
มาริโอโจ
ฝากคลิปนี้ถึงมาริโอโจกันเด้อคือหอดหลาย
ครับผม
ของบางกับโทรมาหาเนี่ยมาริโอโจอะไร
ครับ
มาเร็วมาเร็ว
เอาข้ามข้ามข้าม อันนี้เราจะไปถ่าย
นั่งเอวห้อง
เอ็ม วี เพลงใหม่ เพลงล่าสุด เพลงแรกในชีวิตของก้องวายุนะครับอยากได้ยินคำว่าขอโทษ location ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่
ถ้าถ่ายคลิปนี้เราจะออกมา
ตรงข้ามกับตึกโตเกียวมิวสิกของเรานี่แหละ เราแค่เดินข้ามถนนมานะครับ โตเกียวมิวสิก and the Gang พระเอก เอ็ม วี วันนี้รับบทโดยบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็ นางเอก เอ็ม วี ก็คือน้องสแตมพิมมาดา โตเกียวมิวสิก คือจังบ่ได้มาเฮ็ดงานนี่แหละคือจังเฮาขามากินข้าวซื่อๆนี่แหละ ชิวไหล
อะไรล่ะเบียนเบีย
อย่างอีก
โอ้ย ห้ามเดี๋ยวความยังมาเบียนเนาะ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับผม อาจารย์สวัสดีครับ เนี่ยจะอาจารย์ทีมถ่ายทำนะครับ
มีมีสามสิบกว่าผืน
เปิดมา ทำ เริ่มสิ่งนั่นนี่นู่นช่วยกันเปิดร้าน จัดสองคนผู้สาวจัดร้านผู้บ่าวกับ จัดของ
ไปเลยไปเลยเนาะ
แบบ ผมเป็นคนผัด
โอเค
ผมจะเป็นหมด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 เรื่องเนี่ยผมจะผัดอย่างเดียวทำอาหารอร่อยมาก ผู้สาวนี่ก็เสิร์ฟดูแลเรื่องจัดจานจัดโต๊ะทำความสะอาดเช็ดโต๊ะเช็ดนั่นนั่นนู่นอ่าอ่า จะพอเลือกครับเขาข่าวเพื่อน
ได้ครับ
เลือกด้วยการ ดีมาเลย ดีมากจนไปหาซัวแล้วก็จบ
โอเคครับ
เขาจะไล่แบบนี้ครับ
โอเคเอาเราเข้ากับไทยถามท่าไล่ไปเลยเนาะ
สวัสดีครับนางเอก
อะไรคือ
สวัสดีค่ะใส่แห้งนางเอก
<laughs> การมุ่น
นี่เอ็กซ์
นอนน้อยค่ะแต่นอนนะ
เมื่อยบออันส้มกันมากันไปอีกตากับมากินเขาเรื่อยๆเพราะนั้นพอดีเขามาก็จะมีช่วงยากช่วงยังแน่แบบ
เมื่อคืนมาจากสกลนครนะครับ
อุ้ยปวดมากสินะว่าเขามาก
ในงีบประมาณสามสี่ชั่วโมงแล้วก็น้องก็ตื่นมา
เขาว่าเขามากก็เริ่มคานแล้วเริ่ม
อาบน้ำแล้วก็แต่งหน้านะฮะ
เป็นซ่าแล้ว
ตีเบา
แม่นเริ่มเป็นอืดอาดเล่นโทรศัพท์ไปช่วงไหนลูกค้าอย่างสินะ ทั้ง ครับทั้งสื่ออีกอีกพวง
นี่ location ของพวกเรา
แผนนะ
จะเป็นร้านอาหารตามสั่งครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปลุ้นในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มกองกันแล้วครับผม เป็นไงบ้างครับโปร
เตรียมห่างครับ
โอ้โอ้โอ้ ตรงนี้เป็นโพเดียมของบอสบิ๊ก <laughs> โพเดียมโพเดียมในการผัดกับข้าว นะครับ
กับข้างเดียว
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มกองกันครับ